50 ไม้พอดี
บุรี 450,000เห็นบ่
โดยแม่นตัวนี้50ไม้นี่ก็150,000พอดีได้150,000เนาะน้องอยู่นี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น450,000โอ้ยได้กำไรแล้ว
โดย
บัดนี้กำไรเนาะเนาะบัดนี้เอานับเบิ่งนี่
โดย อันนี้อยู่พี่ได้แล้ว50เนาะ
ถือว่าเรียบร้อยแล้ว
50,000 ลุ้นนำกันได้เท่าใด
เบิ่งกำไรเพิ่นบัดนี้
โดย
ตัวเนาะมีแต่ผู้จดรายการมีแต่ผู้จับเงินโอ้ยเนาะ
3,000ก็ได้บ่ตายเอ้ย
โดยสบายดี
เออสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
ป้าจดรายการยังบ่แสนนะ
โอ้ยข่อยว่าสิเขียน ป่องเยี่ยมป่อง
ปองเยียบ โอ
ข่อยเขียนบ่เป็นบัดนี้
้สิเอามาใช้อันนี้บ่บัดนี้
แม่นข่อยเขียนบ่เป็นแต่ว่าถามว่าเขียนบ่เขียน
เจ้า
โอ้ยให้อนุนบอกเด้อ
เนาะ
เขียนบ่เยี่ยมบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
ค่อยก็ยังเขียนบ่เป็นคือกัน
ฮะ ว่าข่อยลืมสาระเอานั่นแหละ
ลืมซะละ
จะเฮียนเฮาใช้
ฮะ
จะเฮียนอยู่ห้องบ่ได้
ไปเรียนห้องปห้า
ว่า
ปห้าครึ่ง
โอ้
ปห้าครึ่งฮอดบ่จบครับ
ยเนาะพี่น้องเนาะ ประเทศ มิวเยียบบ่ต้าก็เขียนบ่เป็นกันได้ปีนะ
สิบ่ ได้เขียนมาซี่ไปเลยเนาะ
เยี่ยมเยี่ยมอันนี้บ่จิตเขียนนี่
โอ้
ที่เขียน
อันนี้คือเยี่ยมภาษาลาวบ่นี่
ภาษาลาวเรียกว่าจะเขียนบ่เป็นแล้วผมว่าสิมาเขียนเยี่ยมเดี๋ยวเอ้า
ถ้าภาษาไทยนี่มันสิมี อย่างแน่เนาะบ่จิเนาะ
บ่งเยี่ยม
มันมี
ยอหอยบ้านเฮาเอิ้น
ฮะ
เนาะ
บ่งเยี่ยมเจ็ดบง
พยัญชนะอยู่ทั้ง ภาษาลาวกับไทยนี่อยาก ตัวไทยสิหลายกว่าเนาะ ตัวลาวหน่อยพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาสันเดียว
โอเค
ค่อยเข้าไปเบิ่งก้อนมายังนะเป็นตายได้กินตอนเที่ยงแท้อันนี้เนาะ อ้าวโธ่ จามเอ็นจามยังอึกทึกอยู่พี่น้องเอ้ย ม่วนได้มื้อนี้เนาะเบิ่งผลมาไปหลายคนพี่น้อง โดยกับทักทายสบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อตอนนี้ก็อยู่ หน้าบ้านหน้าเฮือนของน้องเดือนน้องนุ่งเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ขึ้นมา ครบทีมงานมื้อนี้ขาดเบาเวียดเพิ่นคือเก่าเนาะเบาเวียดเพิ่นก็ยังบ่ได้มานำหมู่มื้อนี้ก็ได้ ว่าเฮ็ดเวียกแม่ ช่วยแม่เฒ่ายังบ่แล้วอยู่พุลึกดีว่ะ อ๋อไฟฟ้าเพิ่นมาบัดนี้ยังมีครบเลยได้พี่น้อง จับหมู่ซั่วบ่ได้บัดนี้ แต่ว่า เฮาก็เอาไว้นี่ซะก่อนเนาะเพราะว่า เฮือนซานแล้วเพิ่นก็คือสิ เอาขึ้นไปไว้เทิงพุ่นล่ะ โอ้หอมกุ้มๆอยู่เนาะ อ๋อโธ่สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
มายังนี่จ้ามา เฮ็ดอันซีนบ่นี่
แม่นจ้ามทาพวกน้องนี่แหล้ว
จามเฮ็ดซีน ปอ
แม่น ให้พวกน้องซื้อซอย
โอ้ยมีแต่สิกินผีแล้ว โอ้แล้วก็หัวใจบ่เอื้อยนี่
โดย
หัวใจยังคือแบบ นางตึนอยู่
ก็หัวใจเนาะ
บ่แม่นว่าหัวใจไก่หัวใจยัง
บ่หัวใจงัว
หัวใจงัว
โดย
โอ้จักไม้อันนี้เฮ็ดหลายที่สิขายเบิดอยู่บ่
เบิด
ມີບຸນບໍ່?
ມີບຸນ.
ບຸນໃນບ້ານນີ້?
ບໍ່ ບຸນຄົນລະບ້ານເນາະ.
ຄົນລະບ້ານ.
ໂດຍ.
ມາ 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 ດຽວເຮົາຂໍອະນຸຍາດໜີບໃຫ້ກໍໄດ້.
ໜີບໂລດ.
ເບິ່ງ ຄືມີແຕ່ຈາມຫົວໃຈກ່ອນ.
ສະອາດ.
ເພິ່ນເຮັດບຸນໄປທາງ
ອັນບຸນກອງເຂົ້າເນາະ.
ໄວເນາະທາງນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ໄວຂະໜາດພີ່ນ້ອງ.
ບຸນກອງເຂົ້າ ຫຼືວ່າບຸນປະຈຳບ້ານ ບຸນປະຈຳປີຫັ້ນນະ.
ມື້ແລງໂລດບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້
ມື້ແລງກັບມື້ອື່ນ ສອງມື້.
ບ້ານບ່າວຕ້ານີ້ບຸນກອງເຂົ້ານີ້ແມ່ນເດືອນ 3 ອອກໃໝ່ 3 ຄ່ຳ.
ຢູ່ພີ້ວ່າ ອັນຄັນສົມມຸດເດືອນ 3 ອອກໃໝ່ 3 ຄ່ຳນີ້ຕ້ອງບຸນໂບລານ ບຸນກະບອງໃຫຍ່ຫັ້ນນະ ແລະເພິ່ນແຕ່ບຸນກອງເຂົ້ານີ້ຕ້ອງເຮັດແຕ່ຫົວປີ. ໂດຍ ຕອນນັ້ນມັນຊິໃຫຍ່ກວ່າ.
ເອົາແລ້ວກໍແລ້ວແຕ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບາງເຂດ ໂດຍ ບາງບ້ານກໍມັນເຮັດຊ້າເຮັດໄວກັນກັບບຸນບັ້ງໄຟ.
ໂດຍ.
ບາງບ້ານກໍຈັກໜ້ອຍນີ້ເດືອນໜ້ານີ້ກໍເລີ່ມມີແລ້ວໄດ໋ນີ້.
ໂດຍ.
ອັນນີ້ນະ ຊື້ເທົ່າໃດເອື້ອຍນີ້?
ອັນນີ້ບໍ່ໄລ່ແນວອື່ນເນາະ ບໍ່ໄລ່ລູກຊີ້ນ ຮອດດອກ ແຕ່ອັນນີ້ຊື່ໆ 400,000.
400,000 ເນາະ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ຊິໄດ້ຮອດບໍ່
ອັນ
400 ໄມ້ນີ້?
ໂດຍ ຖ້າລຸ້ນເບິ່ງນຳກັນເນາະ.
ຖ້າລຸ້ນເບິ່ງ.
ໂດຍ ວ່າເອື້ອຍຊິນັບວ່າມັນໄດ້ເທົ່າໃດ ແລ້ວກໍໄລ່ເທົ່າໃດ ຖ້າລຸ້ນເບິ່ງນຳກັນ.
ໂທ້ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ແລະເຮັດຈາມເທົ່າໃດນີ້?
ອັນນີ້ 3000.
ຈາມ 3000.
ໂດຍ.
ໄມ້ລະ ອັນລະພັນພີ່ນ້ອງ ນີ້ ອັນລະພັນ. ເພາະວ່າຄູ່ມື້ນີ້ນີ້ ມັນບໍ່ມີແລ້ວເດ້ ອັນ 500 ອັນລະພັນເນາະ.
ໂດຍ ຢູ່ບໍ່ແສນຊື້ມາໃຫ້ຊ່າງກິນມື້ນັ້ນ ໄມ້ໜຶ່ງ 5000 ຖ້າຢູ່ເມືອງຫັ້ນ.
ລູກຊີ້ນນະ ບໍ່ແມ່ນ ປາໝຶກນັ້ນ ໂດຍ ສາມຕອນ.
ໂດຍ.
ຊ່ຳນີ້ແຫຼະ
5000.
5000.
ໂດຍ.
ເນາະພີ່ນ້ອງ ປຸ້ຍວ່າ
ອັນນີ້ກໍຢູ່ເມືອງອາດສະພອນກໍໄມ້ຫ້າແລ້ວເດ້ນ້ອງ ມີແຕ່ເອື້ອຍນັ້ນແຫຼະເຮັດແບບວ່າ ໝູ່ກໍເຮັດຊ່ຳນີ້ ເຮົາກໍເຮັດຊ່ຳນີ້ຫັ້ນນະ.
ຢູ່ບຸນພະທາດອີງຮັງ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ແນວແພງໆຊ່ວງນີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ທີ່ເພິ່ນເຊົ່ານະເຕັນໜຶ່ງ
ໂດຍ
8 ລ້ານ 9 ລ້ານ.
ແມ່ນ ອັນນີ້ຫັ້ນບໍ່ຮອດເນາະ. ຄືນໜຶ່ງປະມານເບິດຢູ່ 50. ໂດຍ ເພາະວ່າຄ່າທີ່ ແລະຄ່າໄຟເພິ່ນນຳ. ຄ່າອີ່ຫຍັງ ຄ່າແບບປະມານກອງຫຼອກກອງຫຼອນເພິ່ນຍາມຫັ້ນລະ. ປະມານນີ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ລະເຂດແຕ່ລະບ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ຍາມນີ້ແຫຼະເນາະ ເປັນຊ່ວງທີ່ວ່າມີງານບຸນຫຼາຍ.
ໂດຍ.
ຫາເງິນມ່ວນຢູ່ດອກແນວນີ້.
ໂດຍ ຫາເພື່ອອັນຢາກຈ່າຍຄ່າໄຟຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ໂດຍ ເວົ້າແຈ້ງກໍໄດ້ ໃຫ້ຢາກໂຮມໃສ່ນຳກັນເນາະ.
ແຕ່ວ່າເບິດໃນຄືນດຽວນີ້ເກັ່ງອີ່ຫຼີເອື້ອຍ.
ໂດຍ ເບິດໄດ໋.
ເບິດບໍ່?
ເບິດ ໂດຍ ບາງຄືນກໍເບິດ ເວລາເຮົາໂຊກດີກໍເບິດເນາະ ເວລາບໍ່ເບິດກໍມີ ບໍ່ແມ່ນວ່າເບິດຕະຫຼອດ.
ຍັງບໍ່ບວກລູກຊີ້ນຮອດດອກ.
ບໍ່ບວກ ໝົດແຕ່ຕອນນີ້ 400,000.
ຄືເປົ້າໝາຍນີ້ຊິເຮັດຢ່າງລະຈັກຮ້ອຍນີ້ເອົາ?
ອັນອີງຕາມແບບເຮົາຍ່າງໄປເລື້ອຍໆ ເຮົາຂາຍໄປເລື້ອຍໆ ໂດຍ ມັນຕ້ອງເພິ່ນກິນຮ້ອນນຳ. ອັນນີ້ມີແຕ່ເຮົາສຽບກຽມໄປຊື່ໆ ເຮົາໄປເອືອບຢູ່ພຸ້ນອີກເດ້ນ້ອງ.
ອັນນີ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເອືອບບໍ່ນີ້?
ບໍ່.
ດຽວວ່າເອືອບເລີຍນະ ວ່າຊິຊີມຢູ່ເດ້ນີ້.
ໂດຍ.
ເນາະ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ເອືອບ ແບບວ່າສຽບໄວ້ ຖ້າມັນເຮົາເອືອບແລ້ວມັນຊິເສຍນະນ້ອງ.
ເອົາ ຊ່ຳເອືອບແລ້ວມັນຊິຊຸ່ງຊິຫຍັງກ່ອນເນາະ.
ແມ່ນ ມັນເສຍແລ້ວມັນບໍ່ຢາກແຊບ ແລ້ວເຮົາໄປເອືອບຢູ່ພຸ້ນ ເຮົາຕຳເຄື່ອງເອືອບໄປ ແລ້ວເຮົາກໍໄປເອືອບຢູ່ພຸ້ນ.
ໂທ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງ
ຕອນຊິເອືອບລ້າງອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ຄັກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ນີ້ລະປຸອະປັດຢູ່ບໍ່ຕາ ຈົນວ່າເຮັດຊີດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
<laughs>
ກະຍັງດີໄດ໋ ຖ້າວ່າເອື້ອຍເພິ່ນຍັງເຮັດຕອນໜາແດ່ນີ້.
ໂດຍ.
ບາງບ່ອນນີ້ ບາງກວ່ານີ້ກໍມີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ບາງກວ່ານີ້ກໍມີດຽວນີ້.
ໂດຍ.
ຄືລູກຊີ້ນນີ້ ລູກໜຶ່ງເພິ່ນເຮັດເປັນສອງອັນເນາະ.
ໂດຍ ເພິ່ນຜ່າເຄິ່ງ.
ບັດນີ້ລູກໜຶ່ງກັບເຄິ່ງນັ້ນ
ໂດຍ.
2000 ແລ້ວໄດ໋.
ໂດຍ.
ມີສາມອັນເດ້.
ໂດຍ.
ສາມອັນ 2000.
ໂດຍ.
ໂທ້
ອັນນີ້ບໍ່ມີແລ້ວນ້ອງ ທຸກຢ່າງມີແຕ່ 5000 ຫຼືວ່າ 3000 ເບິດເທົ່ານັ້ນ.
ເອົາ ເຮືອນແລ້ວໄວໆ ຈັ່ງປຸກ ໂດຍ ກະຕູບຂຶ້ນນີ້ໃຫ້ນ້ອງເດືອນເປັນແມ່ຄ້າຂາຍນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ຂາຍຕໍ່ໜ້າ.
ຂາຍ
ຄິດໄວ້ຢູ່ນ້ອງ ຄິດໄວ້ຢູ່.
ນະ
ຂາຍໃຫ້ນັກຮຽນເຂົາ
ຈັກວ່າຊິໄວເກີນຄາດກວ່າບໍ່ຕ້າຄິດໄວ້ຢູ່ຈັກນີ້ເນາະ. ໂດຍ ມານີ້ກໍຄືແຮງບຶບຳບຶບຳຂຶ້ນເລີຍ.
ບຸບຳປຸບປັບເລີຍນ້ອງ. ໂອ້ຍ ໃກ້ຊິ
ເນາະ
ໄດ້ຢູ່ແລ້ວ.
ຢ້ານເດືອນ 4 ນີ້ໄວ ໂດຍ ຊ້າໂພດ ເດືອນ 4 ຢ້ານໄວກວ່າຫັ້ນຢູ່.
ໄດ້ສະຫຼອງແນ່ນອນ. ໂດຍ.
ອ້າວ ນີ້ບໍ່ແມ່ນບໍ່ແສນມີງົບເຂົ້າມາພໍບໍ່ເລີຍຈັກບາດນີ້.
ໂອ້ຍ ໂດຍ ດີໃຈ.
ຫຼືວ່າເພິ່ນແຈ້ງຂ່າວດີຫຍັງຢູ່ບໍ່?
ຍັງຢູ່.
ຍັງຢູ່ບໍ່?
ໂດຍ.
ບໍ່
ແຕ່ໄດ້ຍິນເພິ່ນຖາມແລ້ວວ່າເອົາບລັອກເທົ່າໃດ ແຕ່ກະເອື້ອຍກະຍິ້ມໄວ້ກ່ອນແລ້ວນະ.
ໂທດ ໂທດ ໂທດ.
ໂດຍ ເພິ່ນວ່າເອົາບລັອກຈັກກ້ອນ ຖາມຊ່າງເພິ່ນ. ໂດຍ.
ອ້າວ ຊິມີເຮືອນມີຫຍັງຢູ່
ໂດຍ.
ງາມໆກວ່າໝູ່ແຫຼະ ຊິບໍ່ໄດ້ຢູ່ກະທ່ອມກະຕູບແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ນ້ອງເອີຍ.
ຄືໄຟຟ້າຫຍັງນີ້ກໍຕາມເພິ່ນເວົ້າເລີຍເນາະມື້ນະ.
ໂດຍ.
ລົງມາໃຊ້ງານໄດ້ຈວດຈາດຄາວດຽວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເລີຍ ແມ່ນ.
ໃຄແນ່ ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ບໍ່ແມ່ນໜ້າຝົນ ກຳໜ້າຝົນນີ້ປະໄວ້ແຕ່ຊີ້
ແບບນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ນະເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເກີດເຫດການບໍ່ຄາດຄິດຂຶ້ນ
ໂອ້
ເດັກນ້ອຍໃນບ້ານນັ້ນແຫຼະ ລູກຫຼານໃນບ້ານ ໂອ້ຍ ເວົ້າແລ້ວກໍໄດ້ ເພິ່ນນ້ອຍໆໜຶ່ງໄດ໋ ເອື້ອຍເອີຍ. ໂອ້ ລະວັງເດີເນາະ ລູກຫຼານ.
ໂດຍ.
ນ້ຳເພິ່ນກໍ່ຕື້ນໆໜຶ່ງ ໄປລົ້ມໃສ່.
ໂອ້
ໂອ້ຍ ລຽບຮ້ອຍ ປີກວ່າໆນີ້ແຫຼະ.
ນ້ຳ
ນ້ຳເພິ່ນກໍ່ເຮັດອ່າງເຮັດຫຍັງນີ້ນະ. ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງ ນ້ຳ
ອ່າງ ລົ້ມໃສ່ແລ້ວພໍ່ແມ່ບໍ່ເຫັນ
ບໍ່ເຫັນ.
ໂອ້ ເສຍເລີຍ.
ລຽບຮ້ອຍ ຈັ່ງວ່າ
ຈັກປີ?
ເພິ່ນວ່າປີກວ່າໆ.
ໂອ້ຍ ລົ້ມແລ້ວບັດນີ້ລຸກບໍ່ໄດ້ໄດ໋ ເດັກນ້ອຍສ່ຳນັ້ນລຸກບໍ່ໄດ້ ມັນຟື້ນເອງບໍ່ໄດ້ ແບບ
ນຸ່ງເສື້ອກະປຽກເທົ່າຄາເອິກນີ້ໄດ໋.
ມັນຈົມລົງແບບນີ້ ໂອ້ຍເນາະ ພໍ່ແມ່ບໍ່ແມ່ນໃຈຊິຂາດບໍ່ ເສຍໃຈນຳເພິ່ນເນາະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຕ້າກໍໄປ ຈັ່ງໃດ ບໍ່ໄດ້ກິນທານເດັກນ້ອຍນະ.
ອໍ
ບໍ່ໄດ້ກິນທານເນາະ ແຕ່ວ່າໄປຮ່ວມ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດ ປ້ອນເງິນປ້ອນຫຍັງ ແບບວ່າໃສ່ມື ບໍ່ ບ່າວຕ້າກໍເວົ້າບໍ່ເປັນພີ່ນ້ອງ ເປັນ ອໍ ບໍ່
ເສຍໃຈນຳຜູ້ຍິງ ແລະຜູ້ຊາຍເນາະ.
ຜູ້ຍິງ.
ໂອ້
ນີ້ແຫຼະ ຈັ່ງວ່າໄຟຟືນໄຟຟ້າຄືກັນ ຢ້ານວ່ານ້ອງເພິ່ນດື້ນັ້ນ ບັດເອົາພ້າເອົາຫຍັງມາພັນໃສ່ຟືນໃສ່ໄຟຊີ້ນະ ມັນຕ່ຳ ກໍບໍ່ໃຫ້ປະໝາດໄດ້ເລື່ອງແບບນີ້ນະ.
ແມ່ນ ໂດຍ.
ວ່າຂະໜາດອ່າງນ້ຳລ້າງຖ້ວຍພີ່ນ້ອງ ຕ່ຳໆໜຶ່ງ ຊິຫານ້ອງພາຍນ້ອງຫຍັງວ່າບາດຢາກເປັນ.
ໂດຍ. ໂອ້ຍ ບໍ່ຄາດຄິດເນາະ ເພິ່ນກະຄືແບບເບິ່ງຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່
ບາດມັນຄືວ່າ
ບາດມັນນະ
ແປັບດຽວໜຶ່ງວ່າ. ນີ້ຄືອັນແຫຼະນີ້ ບາດບ່າວຕ້າຊິໄດ້ກິນໄດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ເວົ້າເລື່ອງກິນນີ້ເວົ້າບໍ່ແລ້ວບໍ່ເລີກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ. ວຽນໄປວຽນມາຢູ່.
ໂດຍ.
ແຕ່ບໍ່ທັນໄດ້ເອືອບ. ໂອ້ຍ ເອົາ ເວົ້າຫຍອກດອກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ຮຽບຮ້ອຍມາແລ້ວໄດ໋ມື້ນີ້.
ໂດຍ.
ກໍບ່າວແສນກັບບ່າວເຜີຍກໍ ເພິ່ນກໍມາແຕ່ເຮືອນໄອ້ປອກ ລ່ວງມາທາງນີ້ ມາຄົນລະທາງມື້ນີ້.
ໂດຍ.
ບັດຄືບຸນນັ້ນວ່າຂອງເອື້ອຍເວົ້ານະ ບຸນກະບອງນະ ເດືອນ 3 ບໍ່ນັ້ນນະ?
ແມ່ນ.
ເອົາ ຍັງດົນຢູ່ຊະເນາະ.
ໂດຍ ດົນຢູ່. ອອກໃໝ່ ອອກໃໝ່ສອງຄ່ຳແລ້ວເປັນມື້ໂຮມ ເປັນມື້ແຫ່ກະບອງເລີຍ. ໜຶ່ງຄ່ຳແລ້ວມື້ໃສ່ເຜິ້ງໃສ່ທຽນ.
ເອົາ.
ສາມຄ່ຳແລ້ວຕອນເຊົ້າ ບ່າຍ 3 ໂມງແລ້ວມື້ຈອດອັນຈູດກະບອງໃຫຍ່ເນາະ. <laughs> ເວົ້າເອື້ອຍກະເວົ້າລີ້ນພັນກັນເລີຍ.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອເນາະ. ບ່າວຕ້າກໍມີ ບຸນຮອດຍອດເຖິງກໍຢາກມາຢູ່.
ແຕ່ ໂດຍ ຢາກໃຫ້ນ້ອງມາແຫຼະ. ຕອນແລງແຫ່ກະບອງແລ້ວປະມານ 4 ໂມງເພິ່ນກໍຈູດຄືກັນ. ເພິ່ນມີກະບອງຫຼາຍ ຫຼາຍເຫຼັ້ມ. ເຫຼັ້ມນ້ອຍ ເຫຼັ້ມໃຫຍ່.
ເບິ່ງຊັ້ນເນາະ ເອື້ອຍວຽງເພິ່ນຄືຊິບໍ່ພາດໄດ້ງານນັ້ນກໍໄດ້.
ແມ່ນ.
ຕອນນີ້ນະເຂົາກຳລັງຫໍ່ກະບອງ.
ໂດຍ ຕອນນີ້
ເພິ່ນເອົາຂີ້ກະຕົກນີ້ບໍ່ເອື້ອຍ?
ແມ່ນ. ຂີ້ກະຕົກເຂົາເຈົ້າແບບວ່າເກັບໃຜລາວເຮືອນໃຜເຮືອນລາວ ແລ້ວກໍເຂົາເຈົ້າໂຮມກັນ. ໂດຍ ອອກກັນໂຮມກັນ. ແຕ່ລະບ້ານກໍມີສ່ວນຮ່ວມຢູ່ ບ້ານເອື້ອຍກໍຮ່ວມຫັ້ນນະ ແບບຊ່ອຍກັນ.
ເນາະ ເອົາ ໃຫ້ຮອດໄວໆ ຊັ້ນຈະໄດ້ຫາເງິນໄວໆ.
ໂດຍ.
ໃຊ້ລູກຊອກລູກຊີ້ນເດ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ກຽມບໍ່ຕົວນັ້ນ?
ຍັງ ຫົວໜ້າໃນຕູ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ໄປເຊົ່າມາອີກຕູ້ນັ້ນກະ.
ເອົາ ໂດຍ.
ເບິ່ງໆ
ອີຫຍັງເຄື່ອງເພິ່ນກະເອົາມາ ອັນນີ້ເອື້ອຍບໍ່ໄດ້ເອົາມາຫຼາຍ.
ດຽວໄປເຈາະເບິ່ງກ່ອນ.
ໂດຍ.
ເນາະ ຄືເວົ້າແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນຂາຍເຄື່ອງກໍເພື່ອຊິໄດ້ຂາຍເບິດ.
ໂອ້ຍ ແມ່ນ.
ເບິ່ງດູຫັ້ນ ມີປູອອກປູອັດໄດ້ແຕ່ເກົ່າ. ໃສ ເບິ່ງດູຫັ້ນ. ໂອ້ ມາຍັງຊັ້ນຍາວຄລວດນີ້ ຍໍບໍ່ນີ້? ສາທຳກ້ອນກໍໜ້ອຍດຽວນີ້ເນາະ. <laughs> บ่ ฉันละแม่นมารอบนี้โดดแล้วปะเนาะ โอ้ ไวอีหลีนี่ พอแล้วก็ห้างนี่แพงบ่นี่
แพง ชุดละพัน
ฮะ ชุดละพัน
คู่นี่
อ๋อคู่ละพันพี่น้อง
2,000
เพราะว่าเคยมี FC ถามบ่าวต้าแต่โดนๆแล้วแหละนะบ่าวต้าก็บ่ได้คำตอบให้เพิ่นเพราะว่า
แต่ตอนนี้ยังบ่ฮู้ราคาตอนนั้น ซื้อแต่เฮิงแล้ว
เอาแต่ว่าแต่ก่อนๆเนาะแต่เงินยังบ่ได้ขึ้นนี่แม่นชุดละพัน เอาแต่ข้าวเฮือนน้องถอกน้องทงผู้ดอกนะ แต่ก็บ่ได้ถาม เพราะว่าน้ำเฮือนน้องทงกับเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมือสองคือกันนะ แต่ว่ามือแต่มือหนึ่งนี่บ่าวต้าถามแถวชิโนบ่มีก็มันนี่
แม่นแล้ว
ก็เลยบ่ได้คำตอบให้เพิ่นก็นะ มุงหลังถือว่าสำเร็จมื้อนี้นะเนาะ
แม่น
แล้วก็ก่อต่อบ่บัดนี้
อีตามเพิ่นสั่ง
เรื่องก่อเรื่องหยังยังบ่ฮู้เนาะแต่ละเนาะ รอฟังข่าวดีจากบ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่น
ว่าเพิ่นสิมีงบเข้ามาต่อบ่หรือว่าจังใด น้องเดือนเพิ่นสิเฮ็ดแบบคือโหมดบ่าวต้าเว้าบ่เนาะหรือว่าสิเอาตามแบบเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่คือโหมดบ่าวต้าเว้านี่แม่นแบบเดียวกับเพื่อนเขาเอื้อยเกษา เอื้อยหล่าเอื้อยตุ๊ก เนาะแม่น สามห้องยาวที่แม่นก่อพี่น้องเอ้ยจงวักหนึ่งจงวักหนึ่งอยู่แบบนี้ แต่ว่าคือน้องเดือนเว้านี่ก็งามงามอีกแบบนึง งามไปแบบโหมดไผโหมดมันพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางหน้าแล้ว โอ้ เพิ่นเอาสีเหลื่อมกันกับ อันนี้เลยเนาะ กับอันไม้โซล่าเลยพี่น้อง ครับ
ไม่ปันอ่อนตี
ใกล้สิแล้วเลยจะเผาให้กันก่อนได้ ให้มันแล้วก่อนได้
นี่มาใกล้จุงห้องตัวก็อยู่ชาพที่ไปไตกันไหน ยายนั่นยังที่แข่ง
แน่
ใช่นะก็บ่ถือจังลุดมาบุบบับสิก็
ใกล้สิได้กินข้าวเที่ยงกันได้เนาะ
บ่กินแล้วบ่แล้วแล้วกัน
เฮ็ดให้อารมณ์เสียกินข้าวบ่แซ่บได้นี่เบิ่งคักแหละ
ບໍ່ຢາກສົມບູນແບບໄດ້ແບບ ບ່າຍຊ່ຳນີ້ກໍຍັງກິນເຂົ້າ ມັນງ່າຍໄດ໋.
ມັນຊິບ່າຍໂມງແລ້ວເນາະ. <laughs> ບໍ່ໄດ້ວ່າບ່າຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າຍໂມງ 38 ນາທີແລ້ວ.
ທຳມະດານີ້ ໄປເຮັດວາງຫັ້ນກວ່ານີ້
ກວ່ານີ້ອີກເນາະ.
ກິນເຂົ້າທ່ຽງເລີຍ.
ຈາມລູກຊີ້ນຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຍໍມີຫຍັງເພາະ. ນັບເບິ່ງດູ ຮອດ 400 ຄືເວົ້າຢູ່ບໍ່?
ອັນເອື້ອຍວ່າ ອັນ 50 ໄມ້ນັ້ນເທົ່າໃດເນາະ?
ຮະ?
50 ໄມ້ນັ້นເທົ່າໃດ? ໄມ້ 3000.
ເບິ່ງຊິຄູນໃຫ້ເນາະ.
ຢູ່ບໍ່ເອື້ອຍເວົ້ານະ?
ເບິ່ງເດີ ຊິຄູນໃຫ້ 50 ຄູນ 3 ເນາະ.
ໂດຍ.
ເບິ່ງເດີ ໃສ່ ຕຶກໆ ພີ່ນ້ອງ 50 ຄູນ 3 150,000 ເອີຍ.
ໂອ້ ຖືກຢູ່ເນາະ.
ຖືກຢູ່.
ເອື້ອຍບໍ່ໄລ່ໃນໂທລະສັບ ເອື້ອຍໄລ່ໃນປາກ.
ໂອ້
ໂດຍ.
ຫົວຄິດແມ່ຄ້າເນາະ ບໍ່ທຳມະດາ.
ໂດຍ. 50 ໄມ້ 150,000 ເນາະ.
150,000.
ໂດຍ.
ຖືວ່າໄດ້ກຳໄລໄປແລ້ວບໍ່ນີ້?
ບໍ່ ຍັງ.
ຍັງ.
ຍັງໄດ້ ຍັງໄດ້ ອັນນີ້ຫາກໍໄດ້ ຫາກໍໄດ້ ອັນນີ້
ເບິ່ງ
50 ໄມ້ເນາະ 150,000 ອັນນີ້ນະ.
ເບິ່ງວ່າ
ໂດຍ.
ເພິ່ນຊື້ເບິດນີ້ 400,000 ເນາະ.
ແມ່ນ.
ບັດຍັງບໍ່ໄລ່ໄມ້.
ໂດຍ.
ນັບ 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 ຈັກໜ່ອຍຊິລືມ.
ໂດຍ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 12 14 16 18 20.
20 ໄມ້.
ໂດຍ 20 ແລ້ວ ສອງ ສີ່ 26 28 30 32 34
ເອີ ເພິ່ນນັບກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ຈັກໜ່ອຍຖາມເພິ່ນ ເພິ່ນຊິລືມກ່ອນເລີຍ.
40 42 46 48 50.
50 ພໍດີ
ອັນນີ້ 100 ໄມ້ເນາະ.
100 ໄມ້ ພໍດີ 300,000 ເນາະ.
300,000.
ໄດ້ຍັງອີກ 100,000 ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ຄືນທຶນ.
ໂດຍ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 12 ສີ່ 8 20
20 ໄມ້.
ໂດຍ. 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40.
40.
42 44 48 50.
50 ພໍດີ 450,000 ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ແມ່ນ ຕົວນີ້ 50 ໄມ້ນີ້ກໍ 150,000 ພໍດີໄດ້ 150,000 ເນາະນ້ອງ.
ແມ່ນ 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 450,000. ໂອ້ຍ ໄດ້ກຳໄລແລ້ວ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ກຳໄລເນາະ ບັດນີ້ ເອົາ ນັບເບິ່ງນີ້.
ອັນນີ້ຢູ່ພີ້ໄດ້ແລ້ວ 50
ຖືວ່າຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ລຸ້ນນຳກັນໄດ້ເທົ່າໃດ.
ເບິ່ງກຳໄລເພິ່ນບັດນີ້.
ໂດຍ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 46 48 50.
ອໍ ໂທ້ ໄດ້ກຳໄລໄປແລ້ວ.
ໂດຍ.
150,000 ພີ່ນ້ອງ.
ໂດຍ.
ເອົ້າ ຊິໄດ້ຢູ່ດອກໝ່ອງ 300,000 ພຸ້ນຈັກ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ເກັ່ງຢູ່ນະ.
ເກັ່ງ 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 ບໍ່ທຳມະດາເດ້ ຊັ້ນນີ້.
ໂດຍ ຖ້າບໍ່ແຖມໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ນ້ອງ.
ຜູ້ໃດຊື້ຫຼາຍກໍມີແຖມແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ມີແຖມນຳ. ຄືວ່າ ເຮົາກໍບໍ່ປົກກະຕິ.
ຄືວ່າແຫຼະ ບາງທີ ໂດຍ ປີ້ງໄປແລ້ວບັດເຕໂຊເຕຊິນ ແມ່ນ ຍ່ອງອີກ.
ແມ່ນ.
ນ້ອງເດືອນຂາຍໄປນຳ ມັນຫິວເຂົ້າບັດບ່ອຍອີກ.
ກິນນຳເນາະ ມັນກໍບໍ່ເປັນຕາມກຳນົດເນາະ.
ນະ ແຕ່ກໍຍັງຖືວ່າໄດ້ຢູ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໄດ້ຢູ່ 150,000 ເນາະ.
150,000 ແລ້ວ.
ໂດຍ.
ເອົາ ວ່າເພິ່ນຊິໄດ້ຈັກແສນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ອໍ ໃຫຍ່ໂພດໂພແທ້ນີ້.
2 4 6
ເອົາກະປັ້ນ
8 10 2 4.
ອັນນີ້ຊິໜຶ້ງກ່ອນບໍ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າເຮັດອັນໃດ?
ປີ້ງ.
ປີ້ງເລີຍບໍ່? ໂດຍ. ເອົາ ຢ້ານວ່າໄປໜຶ້ງກໍຈັ່ງໄປຂ້າງຊີ້ນະ.
ບໍ່ 2
ຕົວໃຫຍ່ນີ້ ຕົວໃຫຍ່ນີ້ຜ່າແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຜ່າເລີຍ. ສາມລູກ 10,000 ບໍ່ແມ່?
ໂດຍ. 32 34 36 38 40 42 44 4 4 17 48 50 นะ
โดย เอ้า พี่น้องเนาะ 300,000 แล้ว
โดย
ได้กำไร 300,000
โดย 300,000 แล้ว บวกตัวนี้คือสิบ่ฮอด 50 ไม้เนาะ
ฮอดดอก มุง 10 กว่า
โดย อันนี้คือว่าบางเทื่อกินอันหลายกว่านี้ก็มี เพราะว่าหาขายทันได้หมดเนาะ สองมื้อสองคืนก็อยากก็กินไปนำ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 24 ไม้
24 เนาะ
โดย
พอดีได้ 70 ปลายมันนี่
โดย
372,000 กีบ โอ้ย ได้กำไร 372,000 กีบ โดย มีแต่ว่าลูกชิ้นนี่บาดนี้เนาะพี่น้อง โดย เอา จาม จาม ช่างเพิ่นแฮงจ่มอยากกินข้าวอยู่ สิได้เพียงเด้เพิ่นกินนี่เนาะ
โดย ได้ปลา
<laughs> ได้ปลาบ่มื้อนี้ โดย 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 ให้ทางเขาเอื้อยเพิ่นจามซี้นก่อนซะพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ สบายดีเด้อซะเด้อ
โดย สบายดี
โดย สบายดีพี่น้อง โธ่เนาะ ถือว่ากำลังเฮ็ดกินกันอยู่ เพิ่นกะ มาหยังอันนี้ คนผู้ใดได้หนูใหญ่มาครัวอยู่ไสนี่เนาะ โธ่ พี่น้อง เอาไว้พบไว้พ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าคลิปนี้กะเวลานาทีกะยาวพอสมควรได้พี่น้องเนาะ ว่าสิถามเรื่องโจรเรื่องหยังมา เรื่องโทรศัพท์เพิ่นน่ะ เอาไว้คลิปหน้าเนาะพี่น้อง คลิปนี้มันยาวแล้วพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเป็นกำลังแฮงใจบ่าวต้าเนาะ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไป ท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย